สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการสร้าง Line Sticker Maker โดยคุณครูจันทราขันรักษา ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนขี้เหล็กพิทยาคมกันนะคะ ในวันนี้เราจะมาสร้างสติกเกอร์กันจำนวนทั้งหมด 8 ตัว เริ่มเรียนรู้กันได้เลยค่ะ อันดับแรก เราต้องเตรียมภาพถ่ายของตัวเองจำนวน 1-8 ภาพ เราจะใช้ภาพของเราเองในการทำสติกเกอร์ในครั้งนี้ หรือจะใช้ 1 ภาพต่อสติกเกอร์ 1 ตัว หรือจะใช้สติกเกอร์ทั้ง 8 ตัวใช้ภาพอันเดียวก็ได้นะคะ ขั้นที่ 1 หลังจากเราเตรียมภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมานะคะ เราจะสร้างสติกเกอร์โดยใช้โทรศัพท์มือถือในการสร้างนะคะ ให้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เมื่อหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้ว ให้ทุกคนไปที่ Play Store คลิกที่ Play Store 1 ครั้ง ที่ช่องด้านบนนะคะ รูปแว่นขยายตรงช่องค้นหา ให้พิมพ์คำว่า คลิกเข้าไปนะคะ พิมพ์คำว่า Sticker Maker นะคะ S T I C K E R วรรค M A K E R พิมพ์เสร็จแล้วให้กดค้นหา กดค้นหาแล้วนะคะ เราจะเห็นคำว่า Line Sticker Maker นะคะ แล้วก็มีคำว่าติดตั้ง ให้คลิกที่คำว่าติดตั้ง 1 ครั้ง รอสักครู่นะคะ เครื่องกำลังโหลดขึ้นมานะคะ ตรงนี้จะช้าหรือเร็วขึ้นอยู่กับโทรศัพท์มือถือของเราเองนะคะ ให้รอสักครู่หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วนะคะ เราจะเจอคำว่า Sticker Maker ตรงนี้ให้เคลียร์หน้าจอออกไปก่อนนะคะ คลิกเคลียร์หน้าจอที่หน้าโทรศัพท์ของเราออกไปก่อนนะคะ แล้วให้เลื่อนหาโปรแกรมที่เราโหลดขึ้นมานะคะ เป็นสีเขียวแล้วก็มีเหมือนรูปดินสอขาวๆอยู่ตรงนั้น มันจะขึ้นคำว่า Sticker Maker ให้คลิกเข้าไป 1 ครั้งนะคะ เมื่อคลิกเข้าไปแล้ว มันก็จะถามเราว่าเข้าสู่ด้วยระบบ LINE หรือเราจะเข้าสู่ด้วยระบบอีเมลนะคะในวันนี้เราจะเข้าสู่ด้วยระบบ LINE คลิกที่คำว่าเข้าสู่ด้วยระบบ LINE หนึ่งครั้ง ตัวนี้เป็นข้อกำหนดการใช้บริการให้เราเลื่อนจะเป็นภาษาอังกฤษนะคะจะเป็นภาษาอังกฤษเลื่อนดูก็ได้นะคะถ้าแปลได้ก็ลองเลื่อนดูนะคะ ข้อกำหนดของการใช้บริการให้เราเลือกคำว่าตกลงคลิกคำว่าตกลงหนึ่งครั้ง นะคะเมื่อคลิกคำว่าตกลงแล้ว ตรงนี้เขาก็บอกว่าผู้ให้บริการร้องขอสิทธิ์ในการเข้าถึงนะคะต่อไปนี้เราสามารถอ่านว่า มีการร้องขอสิทธิ์ในการเข้าถึงอะไรบ้างเราก็สามารถเลื่อนอ่านเมื่อเลื่อนอ่านจบแล้วให้เลือกคำว่าอนุญาตนะ เลือกคำว่าอนุญาตนะคะ มันก็จะมาหน้า Line sticker ตัวนี้นะคะที่เราจะทำ Line sticker กันเลยนะคะ เราก็คลิกคำว่าทำสติกเกอร์เลยนะคะทำสติกเกอร์เลยจะมาเจอที่หน้าจอคำว่าทำสติกเกอร์ นะคะตรงหน้าจอที่ทำสติกเกอร์นะคะตรงด้านบนเห็นไหมคะ ตรงตัวสีดำๆจางๆนะคะจะเห็นว่าชื่อสติกเกอร์ตัวเล็กๆแล้วก็มีคำว่าสติกเกอร์ของฉันตัวนี้จะให้ตั้งชื่อไฟล์นะคะตั้งชื่อไฟล์คลิกเข้าไป ตั้งชื่อไฟล์โปรดใส่ชื่อสติกเกอร์เราจะตั้งชื่อสติกเกอร์ว่าอย่างไรนะคะในวันนี้นะคะจะตั้งชื่อว่า JAN นะคะ JAN แล้วก็จะตามด้วยตัวเลขนะคะ JAN 888นะคะ JN 888นะคะหลังจากตั้งชื่อเสร็จแล้วให้คลิกคำว่าเสร็จสิ้น1ครั้งนะคะ ใช่ไหมตรงชื่อสติกเกอร์เราก็จะได้ชื่อออกมาว่า คุณครูตั้งว่าจัน888นะคะก็คือ JAN 888นะคะต่อมาบรรทัดต่อมาคำอธิบายนะคะใต้คำอธิบายจะมีคำว่าสติกเกอร์ชุดนี้สร้างด้วยแอป Line sticker Maker ให้คลิกตรงนี้1ครั้งตัวนี้คำอธิบายนะคะให้ลบออกนะคะให้ลบออกนะคะ ให้ลบออกไปเรื่อยๆนะคะให้เหลือแต่คำว่าสติกเกอร์นะให้เหลือแต่คำว่าสติกเกอร์นะคะ สติกเกอร์ตรงนี้เราจะอธิบายว่าอย่างไรนะคะสติกเกอร์อะไรสติกเกอร์สายฮาสติกเกอร์ครูไอทีหรือจะเป็นสติกเกอร์ชื่อของตัวเองก็ได้นะคะตรงนี้จะ คุณครูจะใส่คำว่าสติกเกอร์ครูไอทีก็พิมพ์ลงไปว่าสติกเกอร์แล้วก็เพิ่มคำว่า ครูไอทีเข้าไปครู I T หรือจะบอกว่าสติกเกอร์สายฮาสติกเกอร์อะไรตั้งชื่อให้มันน่าสนใจนะคะหลังจากตั้งชื่อเสร็จให้คลิกคำว่าเสร็จสิ้น นะคะ พอคลิกคำว่าเสร็จสิ้นคราวนี้มาถึงขั้นที่เราจะมาสร้างสติกเกอร์กันนะคะจะเห็นเครื่องหมายบวกอยู่ในสี่เหลี่ยมสีเขียวๆให้คลิกไปหนึ่งครั้งตัวนี้จะเป็นการสร้างสติกเกอร์ตัวที่หนึ่งค่ะคลิกเข้าไปค่ะ พอคลิกเข้าไปแล้วมันก็จะมี คำถามให้เราอยู่ 1 เราจะใช้รูปจากอัลบั้มที่มีอยู่แล้ว 2 เราจะถ่ายรูปในขณะนี้นะคะ3ก็คือจะวาดรูปเองนะคะในวันนี้นะคะจะพาทำก็คือจะใช้รูปจากอัลบั้มที่ให้เตรียมไว้นะคะ ให้เตรียมไว้นะคะคลิกตัวแรกเลยค่ะใช้รูปจากอัลบั้มค่ะคลิกเข้าไปนะคะอนุญาตให้ใช้นะคะจากอัลบั้มของเราก็คืออยู่ในเครื่องของเรานั่นเองให้คลิกเลือกไปที่รูปภาพหรือคลังรูปภาพของเราที่อยู่ในเครื่องนะคะเราจะใช้ภาพอะไรที่อยู่ในเครื่องของเรานั่นเองนะคะก็ไปเลือก ภาพขึ้นมา1ภาพนะคะตัวนี้เลือกภาพตัวนี้ขึ้นมานะคะ เลือกภาพขึ้นมาแล้ว นะคะ ตรงนี้ข้างล่าง ตรงด้านล่างตรงนี้มันก็จะมีคำว่ารูปทรงมีรูปทรงจะเป็นวงกลมสี่เหลี่ยมอะไรตรงนี้นะคะรูปทรงกรอบรูปนะคะการตัดรูป การลากเส้นและก็ยางลบนะคะตรงนี้มีให้เราเลือกเราก็สามารถไปเลือกได้แต่ในวันนี้จะพาทำใส่กรอบรูปนะคะเลือกตัวที่2ค่ะให้เลือกตัวที่2คลิกเลือกตัวที่2กรอบรูปนะคะพอเลือกตัวที่2กรอบรูปจะสังเกตว่าตรงนี้เจอเครื่องหมายบวกและตรงนี้ว่างเปล่ามีแค่อันเดียวนะคะเราจะเรียกกรอบรูปต่างๆเข้ามาโดยการคลิกเลือกที่เครื่องหมายบวก1ครั้งคลิกเข้าไปที่เครื่องหมายบวก1ครั้งนะคะก็จะเจอกรอบรูปต่างๆให้เราเลือกกรอบรูปที่เราจะนำไปสร้างสติกเกอร์จำนวน8กรอบเพราะว่าในวันนี้เราจะสร้างสติกเกอร์ทั้งหมด8ตัวฉะนั้นให้เลือกไป8กรอบนะคะตอนนี้นะคะสมมุติว่าเราต้องการเลือกตัวไหนให้เอาเมาส์ไปให้เอามือไปคลิกนะคะคลิก ตัวที่1ตัวที่1คลิกแล้วก็คลิกดาวน์โหลด มันก็จะดาวน์โหลดตัวที่1ไปตัวที่2ดาวน์โหลด ไปนะคะ ตัวที่3ดาวน์โหลด ไปแล้วนะคะ ตัวที่4ตัวที่5ตัวที่6ตัวที่7 ตัวที่8นะคะหรือใครจะดาวน์โหลดไปทุกตัวเลยก็ได้นะคะไม่มีปัญหานะคะ ตรงนี้นะคะเราสามารถดาวน์โหลดไปใช้ได้นะคะ หลังจากดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะให้คลิกกากบาทออกไปนะคะเห็นด้านบนไหมคะมีกากบาทอยู่ให้คลิกกากบาทออกไป จะสังเกตเห็นว่าตรงหลังเครื่องหมายบวกตรงนี้นะคะมันก็จะมีตัวที่เราเลือกเข้ามานะคะเราสามารถเลื่อนดูได้นะคะเนี่ยเราสามารถเลื่อนดูได้นะคะ ฉะนั้นรูปแรกเรา เอาสติกเกอร์ตัวไหนเอาสมมติว่าตัวนี้เอาสติกเกอร์คำว่าโอเคนะคะเราก็เลือกตัวโอเคนะคะเลือกตัวโอเคหรือจะเลือกตัว wonderful ก่อนก็ได้นะคะถ้าเลือก wonderful ก่อนนะคะเสร็จแล้วหลัง เราสามารถเพิ่มข้อความลงไปได้โดยเราเลือกที่ตัว T นะคะตัว T ตัวที่2คลิกเข้าไป1ครั้งตรงนี้จะให้เราใส่ข้อความ สมมุติว่าเราจะใส่ข้อความเพิ่มเติมลงไปอีกนะคะเป็นภาษาไทยนะคะเราก็อาจจะพิมพ์คำว่าสวยจัง เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วให้กดเครื่องหมายถูกที่อยู่ด้านบนด้านขวา1ครั้งก็จะได้ข้อความตัวนี้มานะคะตรงนี้เราสามารถตัวอักษรตัวแรกคือรูปแบบตัวอักษรนะคะตรงนี้คือรูปแบบตัวอักษรตัวที่2คือสีตัวอักษรนะคะตรงนี้เราคลิกเข้าไป1ครั้งเราสามารถขยับเลือกสีตัวอักษร ที่เราต้องการได้นะคะแล้วเราก็เอามือไปเตะที่ตัวหนังสือที่เราพิมพ์แล้วเราก็สามารถย่อขยายได้หรือจะเอาไปวางตรงมุมไหน ก็ได้นะคะตัวนี้นะคะ เมื่อเสร็จแล้วเราพิมพ์เสร็จแล้วเราก็คลิกที่ด้านบนเหมือนเดิมนะคะเครื่องหมายถูก1ครั้งนะคะตรงนี้นะคะเครื่องหมายถูก1ครั้ง นะคะ เมื่อคลิกเครื่องหมายถูกแล้วนะคะมันก็จะ มีคำว่าสติกเกอร์ตรงนี้นะคะสติกเกอร์ตรงนี้คืออะไรนะคะสติกเกอร์ตรงนี้ก็คือเราสามารถเพิ่มเติมข้อความหรือจะตกแต่งรูปภาพของเราใส่หมวกใส่หัวใจอะไรเข้าไปเราสามารถเลื่อนได้นะคะเราสามารถเลือกอะไรมาเพิ่มเติมในสติกเกอร์ของเราก็ได้นะคะสมมุติว่าเลือกตัวนี้นะคะเลือกตัวนี้นะคะ เห็นไหมคะ เราก็สามารถเลือกไปแล้วก็ย่อให้มันเล็กหรือย่อมันใหญ่ก็ได้นะคะเอาไปใส่นะคะ แบบนี้นะคะถ้าเราแต่งสติกเกอร์ตัวแรกเป็นที่พอใจแล้วเราก็กดเครื่องหมายถูกที่อยู่ด้านบนไปนะคะต่อไป เลือกต่อไปนะคะก็จะได้ตัวอย่างสติกเกอร์ถ้าเราส่งก็จะได้แบบนี้นะคะฉะนั้นเราก็บันทึกสติกเกอร์ตัวที่1เก็บไว้คลิกเลือกบันทึกที่อยู่ด้านบน1ครั้งนะคะกดบันทึกอีกครั้งหนึ่ง ตกลง ตอนนี้จะเห็นว่าเราทำสติกเกอร์ตัวที่1เสร็จแล้วและเราจะต้องทำอีกทั้งหมดอยู่อีก7ตัวโดยใช้วิธีการอันเดียวกันจากนะคะก็คือคลิกที่เครื่องหมายบวกนะคะให้นักเรียนสร้างเหมือนเดิมจนครบทั้งหมด8ตัวที่คุณครูได้แนะนำไปแล้วนะคะช่วงนี้ให้ในแต่ละคนลองสร้างสติกเกอร์ของตัวเองให้ครบนะคะ ตรงนี้ทำอย่างด่วนนะคะก็เลยจะเลือกใช้รูปตัวเดียวไปก่อนนะคะ หลังจากครบเมื่อเราทำสติกเกอร์ครบ 8 รูปหรือ 8 ตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะพบคำว่า ปิดและยื่นคำขอจำหน่ายตรงนี้นะคะ ให้เราเลือกคำว่า ยื่นคำขอจำหน่ายนะคะคลิกเลือกคำว่า ยื่นคำขอจำหน่ายนะคะ มันก็จะสามารถการสร้างสติกเกอร์เราจะสามารถจำหน่ายได้ก็คือเริ่มตั้งแต่ 8 รูป 16 รูป 24 รูป 32 รูปและ 40 รูปนะคะ ในวันนี้เราจะทำจำหน่ายก็คือเราทำแค่ 8 รูปก่อนนะคะ เราก็เลือก 8 รูปนะคะคลิกเลือกคำว่า 8 รูป เสร็จแล้วใน 8 รูปให้ไปเลือกรูปนะคะ คลิกรูปแต่ละภาพที่เราจะเลือกจำหน่ายให้ครบ 8 รูปนะคะ เมื่อเลือกครบ 8 แล้วให้คลิกคำว่าต่อไป นะคะคลิกคำว่าต่อไปณตรงนี้เขาบอกว่าให้เลือก รูปหลักที่จะเป็นหลักที่เราคิดว่าสวยที่สุดมันเป็นตัวเมนหลักนะคะ ตัวนี้ก็จะเลือกรูปตัวนี้นะคะ แล้วก็คลิกต่อไปนะคะ ตรงนี้รายละเอียดในการจำหน่ายนะคะ รายละเอียดในการจำหน่ายมันก็จะบอกว่าชื่อสติกเกอร์ที่เราตั้งก็คือ ชื่อที่เราตั้งมาคำอธิบายก็คือสติกเกอร์ครูไอทีนะคะ ราคาจำหน่าย 35 บาทเป็นเงินไทยนะคะ ตรงนี้นะคะ ความเป็นส่วนตัวที่เราจะต้องได้เลือกนะคะ ให้เราเลือกคำว่าความเป็นส่วนตัวคลิกเลือกไป1ครั้งนะคะ ให้มาเลือกที่คำว่า แสดงสติกเกอร์ที่ Line Store และร้านสติกเกอร์ในแอปตัวนี้สติกเกอร์ที่เราทำจะไปแสดงในร้านค้านะคะ จะแสดงในร้านค้า ให้เลือกคำว่า แสดงแล้วก็เสร็จสิ้นนะคะ ตรงถัดมาก็คือดาวน์โหลดฟรีไม่ได้เงินส่วนแบ่งตรงนี้ลองคลิกเข้าไปนะคะ มันมีอยู่2แบบก็คือดาวน์โหลดฟรีไม่ได้เงินส่วนแบ่งก็คือที่เราสร้างนะคะ เราก็จะสามารถดาวน์โหลดมาใช้ได้เมื่อบริษัทเขา อนุมัติเรานะคะ หรือเราต้องการได้ส่วนแบ่งถ้าเขาขายได้ เราขอส่วนแบ่งในตัวนี้จะขอให้ใช้คำว่าดาวน์โหลดฟรีไม่ได้เงินส่วนแบ่งนะคะ คลิกถูกที่ตรงนั้น แล้วก็เลือกข้างบนว่าเสร็จสิ้นนะคะ เมื่อเลือกเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ในโซนที่เราจำหน่ายนะคะ ในโซนที่เราจำหน่ายนะคะ เราก็จำหน่ายที่โซนอะไรคะ โซนเอเชียของเรานี่แหละค่ะ โซนในไทยนี่แหละค่ะ เสร็จสิ้นนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็เลือกคำว่าต่อไปนะคะ เลือกคำว่าต่อไปนะคะ ก็จะเลือกต่อไปอีกครั้งหนึ่ง ตรงนี้ส่งคำขอให้พิจารณา เราจะส่งไปที่บริษัทนะคะ บริษัทที่เป็นเจ้าของ Line sticker Maker ตัวนี้ให้เขาพิจารณาว่าเขาจะอนุมัติให้เราใช้ไหมนะคะรู้จักนะคะให้เลือกตรงนี้คลิกนะคะข้าพเจ้า ขอแสดงความยินยอมตามรายละเอียดข้างบนคลิกเลือกหนึ่งครั้งแล้วก็ส่งคำขอในการพิจารณาแล้วก็เลือกส่งคำขอ ในการพิจารณานะคะตกลงเมื่อเราส่งคำขอเสร็จแล้วเราจะมีลายขึ้นมาอยู่นะคะเป็นรูปดินสออยู่ข้างบนตัวนี้นะคะจะเห็นว่าที่หน้าจอคุณครูนะคะก็จะมีตัวอื่นๆที่คุณครูเคยทำมาแล้วนะคะ ทำล่าสุดก็คือ JAN88 มันจะขึ้นคำว่ารอพิจารณาถ้าเขาพิจารณาผ่านมันก็จะขึ้นคำว่ากำลังจำหน่ายตรงนี้เราสามารถไปโหลดมาใช้ได้แต่คนอื่นไม่สามารถโหลดของเรามาใช้ได้เขาต้องซื้อนะคะแต่เราผู้สร้างเราสามารถโหลดมาใช้ฟรีได้ถ้าได้รับการพิจารณาให้เรา จำหน่ายนะคะแต่ถ้าจะเห็นว่าที่หน้าจอคุณครูจะมีอยู่2อันที่ปฏิเสธตรงนี้สาเหตุที่ปฏิเสธเพราะว่า ถ้าเราเอารูป อื่นที่มาใช้นะคะไม่ใช่รูปของเราหรือไม่ใช่ภาพวาดนะคะตัวนี้จะมีลิขสิทธิ์นะคะจะโดนปฏิเสธตรงนี้จะให้ดูเห็นความแตกต่าง นะคะสำหรับนะคะในวันนี้นะคะ เราก็สามารถสร้างสติกเกอร์ลายโดยใช้โปรแกรมอะไรคะโปรแกรมนะคะ Line Sticker Line Maker ในการสร้างนะคะเดี๋ยว EP ต่อไปนะคะ รอบต่อไปนะคะเราจะมาดูว่าวิธีการโหลดมาใช้เราจะโหลดอย่างไร สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ขอจบการนำเสนอนะคะการเรียนรู้ในวันนี้เพียงแค่นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะสวัสดีครับ